ยามเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่านค่ะ มาอาบน้ำกันเนาะยายเนาะ อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคะ คนสวยนะ อาบน้ำตั้งแต่เช้า เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปค่ะ ลงช็อตไปแค่ ช็อตสองช็อตนี่เองค่ะ มันเป็นแบบ อาการเซโลงัง <laughs> เลยแล้วก็ไม่ค่อยได้เที่ยวบ้านไหนด้วยเมื่อวานเนี้ยมันเป็นรู้สึก ความรู้สึกแบบบางทีเราก็เกิดอาการน้อยๆเนาะก็เลยไม่ทำอะไรเลยเมื่อวาน แทบจะไม่ไปเที่ยวไหนเลยค่ะ เหมือนเมื่อวานเหมือนจะหมด power เหมือนจะหมดพลัง <laughs> เลยชาร์จแบตค่ะ วันนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ชุ่มฉ่ำเหมือนเดิมแล้วค่ะ ชึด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 เนาะยายเนาะ ร้องเพลงอะไรเนี่ย วิหกเหินลมเนาะยายเนาะ จึ๊ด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 บ่ยายเนาะอารมณ์ดีนะนางเช้าเนี้ยเนี่ย แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกินบ่ยายบ่ นกหนอนกจะหกจะเหิน เห็นลอยและลิ้วล่องลง นั่น แม้นเป็นจริงได้ดังจิตจินตนาบ่ บ่ยายบ่ มาอาบน้ำกันเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นขวัญใจให้ลูกให้หลาน 97 จะเข้า 98 แล้ว แข็งแรงแข็งแรงนะคะ คุณยาย คุณยายกายสิทธิ์ จุ๊บชอบเรียกท่านนะคุณยายกายสิทธิ์ค่ะ 97 น่ารัก หอมเช้าหอมเย็น หอมเช้าหอมเย็น คุณยายน่ารัก ขวัญใจชาวบ้านเนาะยายเนาะ เป็นขวัญใจให้ลูกๆหลานๆเนาะ ให้ลูกหลานมีกำลังใจ รวมทั้งนางด้วยนะยายนะ คุณยายคุณยายเจ้าขา เหินลอยละลิ้วล่องลง แม้เป็นจริงได้ดังใจจินตนา ฉันคงเริงรา ลอยลง เนาะยายเนาะ มีความสุขเราก็ร้องเพลงเนาะยายเนาะ ชีวิต จะเอาอะไรมากมายอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะโอ้จ้ะจ้ะ เอามาเอาบ้วนปากก่อนบ้วนปาก เอาดูนางไอ้นี่ริมฝีปากให้ยายก่อน เอาอ้าปากให้นางหน่อยเร็ว โอเค โอเคยายจ๋าบ้วนปากก่อนแล้ว ขอจบคลิปแล้วนะคะทุกคนคะ เอาความสุขเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะให้กำลังใจป้าจุ๊บอยู่ตลอดขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ